สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับชุดนี้เป็น2ตัวบนรูดขึ้นลง24ตัวนะครับจีนนี่นะตอนนี้ผมยังใช้เลขจากแบบจำลองชุดที่6อยู่นะครับตัดมาแค่เลข2ตัวท้ายก็พอนะครับ มันจะมีรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ เลขของวันพฤหัสนะครับคือเลข61นะครับแล้วหลายท่านจะถามว่าจริงไหมครับเลข61ก็นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ อันนี้ในไลน์กลุ่มนะครับนี่ครับจีนนะครับมองเห็นนะครับ นี่ครับ61นะครับ นะครับจีนเช้าบ่าย 3/9/63 นะครับ2ตัวบนนะครับเลขชุดที่6ครับขีดเส้นสีม่วงเลข61นะครับ รูดขึ้นลง24ตัวนะครับ37ถึง61ถึง85นะครับเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับแต่จีนตอนนี้มีคอมเมนต์มาอยู่นะครับช่วงนี้จีนหลุดนะครับรูด ชุด ที่เลขเดินดีไปก่อนครับเพราะว่ามีอยู่4ชุดครับตอนนี้อีก2ชุดนี่เลขเดินค่อนข้างดีครับก็จะบอกไว้ในไลน์กลุ่มทั้งหมดครับ จีนก็เข้ารอบเช้านะครับเช้าปิดที่47ครับหลังจากที่มันหลุดมา2วันครับคือยังไงมันก็มีหลุดครับหลุดแล้วมันก็จะถูกครับเพียงแต่ว่าช่วงไหนในหุ้นทั้ง4ชุดช่วงไหนตัวไหนจะ กำลังเดินดีก็จะแนะนำให้ไปรูดตัวนั้นกันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามารูดเพื่อได้กำไรนะครับตัวไหนที่ช่วงไหนมันหลุดอยู่ก็ยังไม่จำเป็นต้องรูดนะครับไม่จำเป็นต้องรูดครบทั้ง4ชุดของหุ้นนะครับ จีนก็ถูกรอบเช้าครับทีนี้มันมี2รอบหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะเราจะยังไงก็คือถ้าเช้าถูกก็คือหยุดครับถือว่าได้กำไรแล้วแต่ว่าเช้าไม่ถูกก็ต้องเบิ้ลทบมาที่รอบบ่าย แล้วหลายท่านพอ เข้าใจนะครับสมมุติเช้าถ้ารูดไป1บาทไม่ถูกใช่ไหมครับบ่ายก็ต้องเป็น2บาท ผมสมมุติว่าเว็บที่ท่านไม่รู้จ่ายเรท9 92นะซึ่งหลายๆเว็บจ่าย94 95กันเยอะแล้วเหมือนกันครับสมมุติถูก92รอบบ่ายนะครับเป็น2บาทครับก็จะได้9 92คูณ2นะครับก็จะได้184นะครับทุนเช้า1บาทบ่าย2บาทนะครับคือเช้าหลุดก็ต้องเบิ้ลมาทบบ่ายเป็นทุน3บาทนะครับ3บาทก็คือ เลขครบๆคือ49ตัวนะครับ49คูณ3ก็147บาทนะครับ ถ้าท่านถูกบ่าย2บาทรอบบ่ายก็จะได้เป็น184นะครับลบด้วย147ก็ลองไปลบดูเองนะครับก็ยังเหลือกำไรอยู่นะครับส่วนท่านที่รูด94 95ก็จะได้กำไรเยอะมากมากกว่านี้นะครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้จีนมันจะสะดุดครับ ก็จะแนะนำมาให้ไปรูดตัวอื่นที่มันเดินดีๆอยู่ ไปก่อนแทนนะครับโอเคครับ